สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel วิดีโอนี้นะคะ เราก็กำลังใช้งาน oppo A3X นะคะ ซึ่งเราใช้วิธีการอัดวิดีโอหน้าจอโดยฟังก์ชันของตัวเครื่องเองนะคะ แล้วทีนี้เราต้องการจะทำอะไรอย่างหนึ่งกับแบตนะคะ นี่ที่เป็นตัวแบตอยู่ตรงนี้นะคะ เขาเป็นเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ข้างในนะ เสร็จแล้วทีนี้เราอยากจะแก้ไขตรงนี้ได้ไหม สรุปว่ามีนะคะ มีให้เลือกด้วย เราก็เลยจะเข้าไปที่ Setting นะคะ แล้วก็เลือกที่การแจ้งเตือนและแถบสถานะตรงนี้นะคะ แล้วก็มาดูที่คำว่าแถบสถานะนะคะ คลิกเข้าไป แล้วก็จะมีให้เลือกนะคะว่าเป็นไอคอนการแจ้งข้อมูล รูปแบบแบตเตอรี่นี่นะคะ จะให้เป็นแนวตั้งแนวนอนแสดงไม่แสดงอะไรงี้นะ ตอนนี้เราแบตเตอรี่อยู่แนวนอนโอเค เราก็ต้องการแบบนี้ เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ตัวนี้นะคะ นี่เราต้องการให้โชว์แบบนี่อยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะ โอเค ตัวเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ก็ด้านบนก็โชว์ออกมาแล้วนะคะ ตรงมุมขวาบนนะ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เราเห็นชัดนะคะ เราก็โอเคกับแบบนี้นะ เราก็จะเลือกใช้แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะ โอเค ใครที่กำลังหาวิธีการเอาตัวเลขเปอร์เซ็นต์ออกมาจากแบตเตอรี่ก็ทำอย่างนี้นะคะ ใน oppo นะคะ ซึ่งอาจจะรุ่นอื่นๆอาจจะมีเหมือนกันไหมเราไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็น oppo A3X นะคะ ก็ทำอย่างนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆที่กำลังหาวิธีอยู่ก็คงจะเจอนะด้วยวิธีนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็โอเค เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ